วันนี้ก็ ออกเดินทางแล้วนะครับ ตอนนี้จากที่บ้านจะรีบเดินไปสถานีโมบาระ แผนวันนี้จะไปหุบเขาโนโกงิริ เช้านี้ โอโตซังช่วยกันเช็ค เส้นทางการเดินทางนะครับ จากโมบาระผมต้องไปที่สถานีโซกะก่อน จากนั้นก็เปลี่ยนรถไฟเพื่อไปสถานี เลยนะ ผมลืมชื่อ แต่ก็ใกล้กับหุบเขาโนโกงิริละ แต่ตอนนี้ผมต้องรีบไปโมบาระก่อน เพราะว่าเหมือนรถไฟจะวิ่งตอน 7:21 น.ตอนนี้ 7 โมงกว่าแล้ว ถ้าไม่ทันคงต้องรอรอบต่อไป เหนื่อย แต่ ท้าทายดิ มาถึงสถานีโมบาระแล้วครับ เตรียมตัวขึ้นรถไฟ ตอนนี้มาถึงสถานีโซงะแล้วนะครับ ต่อไปผมต้องเปลี่ยนสายรถไฟเพื่อไป สถานีที่จะไปถึงยอดเขา โนโง กิริ ตอนนี้มาถึงโซงะแล้ว ต่อไปผมต้องหาสายอุชิโบะไลน์ แพลตฟอร์ม 5 เจอแล้วครับอุชิโบะ
事前精算をお願いいたします。この電車は次の木更津駅で切り離し作業を行います。終点君津までご利用のお客様、前より4両へご移動をお願いいたします。後ろの4両は木更津止まりです。ご注意ください。まもなく木更津です。3番線到着、お出口は左側です。
ครับผมก็ต้องเปลี่ยนเป็น JR เพื่อไปคิมิสึต่อ ที่สถานีคิซาราสึนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนโบกี้มาเป็นโบกี้ข้างหน้านะครับ เพื่อไปคิมิสึต่อนะครับ ดูจากเวลาแล้ว 8:57 รถน่าจะออก ไม่น่าจะเกิน 5 นาทีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่บนรถไฟนะครับกำลังจะเข้าสถานีคิมิสึเพื่อไปต่อถึงสถานีฮามะคานายะ ตอนนี้น่าจะอยู่ในอุโมงค์นะ คนค่อนข้างน้อย สงบดี คิดว่า ไม่น่าจะหลงนะ น่าจะถึง หลังจากที่มาถึงสถานีคิมิสึนะครับ คนลงจากรถกันหมดเลย ตกใจ แล้วก็รถก็จอดนิ่ง ก็เลยถามพนักงานประจำรถนะครับที่หน้ารถ ทางด้านนี้นะครับ พนักงานก็ยืนยันว่า ผมรอที่คันนี้ได้เลย ไม่ต้องเปลี่ยนคันนะครับ เดี๋ยวจะไปต่อที่ ฮามะ คานายะ โอเค สบายใจแล้วครับว่า ยังไม่หลง ดูจากตารางเวลาแล้วนะครับ ประมาณ 20 นาที รถคันนี้น่าจะออกจากสถานีคิมิสึ ไปต่อครับ
ドア横のボタンを押してお下がりください。Please push the button beside the door.
โอเค ต่อไป เราจะไปขึ้นโรปเวย์กันที่ไหน เห็นรูปโรปเวย์ละ เดี๋ยวกันนะ ดูแผนที่แป๊บหนึ่ง จากสถานีนะครับ ผมว่า เราคงต้องเดินไปทางด้านนี้ หาทางไปขึ้นโรปเวย์ เพื่อจะไปเขา โนโคงิริ จากตรงนี้นะครับ ถ้าดูจากแผนที่ ตรงไปตรงนี้เรื่อยๆใช่ไหม จะไปถึงโรปเวย์ เดี๋ยวลองเดินดูก่อนนะครับ ถ้าหลงทางไงเดี๋ยวถามคนแถวนี้ แต่ผมก็เห็นนักเดินทางเดินไปทางด้านนี้กันหลายคนอยู่ ตามเขาเลยดีกว่า น่าจะถูกต้อง จะได้ขึ้นเขาแล้ว ตอนนี้เจอปัญหาอีกเรื่องนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะเริ่มเดินทางขึ้นเขา ก็เลยไม่ได้ซื้อน้ำ ตอนนี้หิวน้ำมาก บนเขาจะมีตู้น้ำกดไหมนะ มาถึงขั้นนี้แล้ว ก็ต้องเดินหน้าต่อเนาะ คอแห้งหมดละ